สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยสำหรับราคากลางยางพาราประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 อยู่ที่กิโลกรัมละ 70 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวันที่ 19 นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้ 78 บาท 58 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลงนะคะ 1 บาท 57 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ 80 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลงนะคะ 1 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลางวันนี้ 55 บาท 84 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น 54 บาทต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับยาง 4 ชนิดนะคะ ปรับเพิ่มขึ้น 2 ชนิด แล้วก็ลดลงอีก 2 ชนิดนะคะสำหรับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 นั่นเองค่ะ